ถ้าเห็นคนตกน้ำอยู่ตรงหน้า เราจะทำยังไง
ดูทีท่าก่อนว่าเขาว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า
ถ้าเขาว่ายเป็น
ก็ปล่อยเขา
ถ้าเขาว่ายไม่เป็น
เราก็ต้องไปหาเชือกวิ่งไปหาเชือกไปซื้อเชือกร้านค้า เพราะเราก็ว่ายน้ำไม่เป็น
ยอด
ผมก็ต้องวิ่งไปร้านค้าหรือขับรถไปร้านค้าจะไกลแค่ไหนผมต้องขับไปซื้อเชือกมา เพื่อมาโยนให้เขาให้เขาจับแล้วก็ดึงเขาเข้าฝั่ง
แล้วในระหว่างที่เขาขับรถไปเนี่ยไม่คิดเลยว่าเขาจะจมน้ำ
เขาก็ต้องตีน้ำเขาไปอยู่ช่วยตัวเองก่อนดิ
ถ้าเขาหมดแรงอ่ะ
หมดแรงก็ลอยตัวอยู่ในน้ำ
กลัวมันจะลอยอีก 2-3 วันให้หลังเลยครับ
ยังไงคนเราไม่ยอมตายหรอกเชื่อเหอะตกน้ำยังไงพยายามไหมนะ
ถูกต้อง
หมาเห็นไหมเคยเห็นหมาตกน้ำป่ะมันยังไม่ยอมตายเลย เห็นไหม วิ่งมันวัดอยู่นั่นแหละ
ยังไงนะ ทำ